ผมคิดว่าผมเป็นคนที่หน้าตาดี เราเจอเลเซอร์ประหลาดอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็มีโครงกระดูกอยู่ด้วย
มันกระดูก
ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง อุ้ยบ้าจริง เราเจอกับอะไรบางอย่าง โอ้ ไม่นะ จอร์เจียกำลังถูกอุ้มไป ทุกคน เรากำลังวิ่งตามจอร์เจียไป ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ไปถึงไหนแล้ว จอร์เจีย อยู่ที่ไหน อยู่ไหนกัน เราเจอหนอนนั่นอีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันอยู่ไปทุกที่ มันพยายามจะวิ่งมาทางนี้ บ้าจริง มันจับจอร์เจียไปอีกแล้ว ทุกคน มันเกิดขึ้นอีกครั้ง
เดี๋ยวอะ
มันวิ่งเร็วมากทุกคน จอร์เจียเสียงอะไรอ่ะ
หอย หอยทากมันดูดผม
นี่มัน หอย เราแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ชอบกินหอย
ฟิล์มเหลืออีกเยอะไหมเอ้ยทางนี้ไปต่อได้
เราเจอท่อนเหล็กเหรอ
พี่อัน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงห้องนี้มันแปลก
ทางนี้เราไม่สามารถไปได้ทุกคน เราคิดว่าที่เนี่ยมันไม่ปกติ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ฉันน่ะหน้าตาดีมากนะ
เอ้า
ทุกคน หอยมันตามมา